การสวดพระอภิธรรมตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ
เฮ้ยมึงในเฟซบุ๊กว่าวันนี้มีอะไรนะกูจะมาตามเมนู
ทางเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ถ้าท่านใดไม่ติดภารกิจก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะ และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ สำหรับคืนนี้ดิฉันวลิดาปทุมธนทรัพย์ ผู้อำนวยการสถาบันวาทศิลป์และเจ้าของ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
งานศพงานศพแม่หรือพ่อไอ้หอ ก็หลังจังหวะตามแม่หรือพ่อมึงใกล้ๆกัน แม่กับพ่อใกล้ๆกันห่างกันไม่ถึงปีอ่ะ ไอ้กูสเปอร์เตะกี่โมง สเปอร์เตะกี่โมง เออ เชื่อกู กูน่าเชื่อถือต้องว่าฟุตบอลไงแล้วก็เชื่อถือก่อน เพราะเนื่องจากว่ากูไม่รู้ไงกูก็ต้องเชื่อไว้ก่อน
ลิเวอร์พูลเตะกี่โมง
ห้าทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวรู้ทีนี้เตะกับใคร
เป็นครับไบรตัน
ตัวเลสได้ลงไหม
น่าจะต้องลงนะ
อ้าวไม่รู้สิบเอ็ดตัวจริงเหรอ
ไม่ได้ดู
ไม่ไหวเว้ยไอ้แฟนลิเวอร์พูลตัวแท้
ไอ้ยังก็แสบแล้วตอนบอกขายเอ็มล่ามายกกันเดิน
เขาเรียกว่าเลวทั้งคู่
แม่งมาเต้นต่อหน้าเลย บอล
เรา
โอ้ยหมีมึงตาลขึ้นนะเว้ย ตาลขึ้นนะเว้ย
น้อง
ฮะไอ้หนองน้ำแอลกอฮอล์นี่มันปากมันเองมันค่อยๆกระฉับกระเฉง มันต้องเสริมแอลกอฮอล์ด้วย
อ๋อไม่
น้ำชงน้ำชาก็เสริมมา
เมื่อกี้เดินออกไปไปกินเหล้าแล้วเดินกลับมา
คนเยอะ
โอ้โหด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ เฮ้ยเอาเสื้อมาเขียนให้มันยัง
ได้แล้ว
เอามาที่บอกเสื้อมาเขียนต่อ
เอายังไม่ได้เขียนเหรอ
เขียนแล้ว
เซ็นแบบเดิมเลย
ว่าไม่ออกเลยมึงมึงโพสเลยกูก็จะไปคอมเมนต์อยู่
มีของบักนี่ด้วย
อัดเลย
อ่านทำไมเนี่ย สวัสดีครับผมเป็นคนเรียบร้อยนะครับอย่าไปเชื่อมัน